ความสำเร็จจะหอมหวานที่สุด ก็ต่อเมื่อเราแบ่งปันให้คนอื่น บทเรียน Business with a Soul จาก Howard Schultz ผู้ปั้น Starbucks ให้ก้องโลก เคยกล่าวประโยคที่สรุปภารกิจชีวิตของเขาไว้ว่า ผมพยายามสร้างบริษัทในแบบที่พ่อของผมไม่เคยมีโอกาสได้ทำงานด้วยเลย จากเด็กสลัมกับขาที่หักของพ่อ ชูสโตมาในแฟลตเอื้ออาทรย่านบรุกลินที่ยากจน วันหนึ่ง ตอนเขาอายุ เจ็ด ปี พ่อของเขาที่ทำงานขับรถส่งผ้าอ้อม ประสบอุบัติเหตุลื่นล้มจนข้อเท้าหัก ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สำหรับชนชั้นแรงงาน การเจ็บป่วยคือหายนะ พ่อถูกไล่ออกทันที เพราะทำงานไม่ได้ ไม่มีประกันสุขภาพ ไม่มีเงินชดเชย แม่ท้องแก่ต้องออกไปทำงานรับจ้าง ภาพที่พ่อของเขานอนขาบวมเป่งอยู่บนโซฟา ด้วยความสิ้นหวัง และครอบครัวต้องอยู่อย่างอดอยาก กลายเป็นแผลในใจที่ฝังลึกที่สุดของชูส จุดเปลี่ยนคำปฏิเสธ สองร้อยสิบเจ็ด ครั้ง เมื่อเขาโตขึ้นและต้องการเงินทุนเพื่อมาซื้อกิจการ Starbucks ตอนนั้นยังเป็นแค่ร้านขายเมล็ดกาแฟ และอุปกรณ์กาแฟเล็กๆ เท่านั้น เพื่อเปลี่ยนให้เป็นร้านกาแฟแบบอิตาเลียนที่เขาวาดฝัน เขาต้องออกไปเร่ขอเงินลงทุน มันคือฝันร้าย เขาคุยกับนักลงทุนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสอง คน และถูกปฏิเสธถึง สองร้อยสิบเจ็ด คน หลายคนหัวเราะเยาะไอเดีย ไม่เชื่อว่าคนจะจ่ายเพื่อบรรยากาศแบบอิตาเลียน บวกพิธีกรรมกาแฟ แม้แต่พ่อตาของเขายังขอร้องให้เขาเลิกเพ้อเจ้อแล้วไปหางานทำเพื่อความมั่นคงของครอบครัว เขาเคยเล่าว่ามันเป็นช่วงเวลาที่หนักที่สุดในชีวิต จนแทบจะร้องไห้ แต่เขากัดฟันสู้ต่อ เพราะเขาเชื่อว่า กาแฟคือการเชื่อมโยงผู้คน ผลลัพธ์คือเขาล้างคำสาปให้พ่อ ในที่สุดเขาก็ระดมทุนได้และสร้าง Starbucks จนยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าสาขาที่มีทั่วโลกคือสิ่งที่เขาทำกับพนักงาน Starbucks กลายเป็นบริษัทค้าปลีกแห่งแรกในอเมริกา ที่มอบหุ้นหรือ Bean Stock และประกันสุขภาพให้กับพนักงานทุกคน รวมถึงพนักงานพาร์ทไทม์ด้วย วันที่เขาเซ็นอนุมัตินโยบายนี้ เขาบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องของการกุศล แต่มันคือการทำธุรกิจที่ถูกต้อง เขาได้ลบล้างความเจ็บปวดในวัยเด็ก และสร้างที่ทำงานที่พ่อของเขาจะได้รับเกียรติและศักดิ์ศรี ไม่ถูกทอดทิ้งเมื่อเจ็บป่วย ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าชูสยอมแพ้ตอนถูกปฏิเสธครั้งที่ สองร้อย วันนี้เราคงไม่มีร้านกาแฟที่เป็นบ้านหลังที่ สาม และพนักงานบริการทั่วโลกอาจยังไม่ได้รับสวัสดิการที่ดีแบบนี้ บทเรียนจากชูสที่เราทุกคนควรนำไปใช้ ความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขในบัญชีเท่านั้น แต่คือเรื่องของคุณค่าที่เราส่งต่อ เปลี่ยนปมด้อยเป็นพลัง ชูสใช้ความกลัวความจนเป็นเชื้อเพลิงในการสร้างความมั่นคงให้คนอื่น ความดื้อด้านที่ถูกต้อง การถูกปฏิเสธ สองร้อยสิบเจ็ด ครั้ง ไม่ได้แปลว่าไอเดียไม่ดี แต่มันคือกำแพงที่คัดกรองคนที่เอาจริงเท่านั้น ใส่ใจคนตัวเล็ก ธุรกิจที่ยั่งยืนที่สุด คือธุรกิจที่ดูแลคนทำงาน เพราะเมื่อพนักงานมีความสุข เขาจะส่งต่อความสุขนั้นให้กับลูกค้า และนั่นคือกำไรที่แท้จริง ในวันที่คุณท้อแท้ ให้ถามตัวเองว่า สิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่นี้ จะทำให้ชีวิตของใครดีขึ้นบ้าง ถ้าคำตอบนั้นชัดเจนพอ คุณจะมีแรงสู้ต่อแบบไม่มีวันหมด Advanced Biz Media สร้างสรรค์คุณค่าที่ยั่งยืน